สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 12 มิถุนายนนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจข่าวสารนะ ช่วงนี้ข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ มาศึกษาตัวข่าวเพื่อการเทรด Forex กันดีกว่านะครับ เรียนเชิญแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ บริการห้อง Signal จากตัวข่าวนะครับ เพื่อการเทรดทองคำและคู่สกุลเงิน ค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นนะครับ มีการไลฟ์สดเนี่ย 3 รอบต่อ 1 วันนะครับ มีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยเหมือนกัน Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับ ทาง Things Market ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ งานสัมมนาดีๆนะครับ ชนะตลาด Forex ด้วยระบบ Mark II Robot ใครสนใจเรียนเชิญที่เพจ Think Market Thailand ได้เลยนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมเรามาไล่ดูในส่วนของตัวสถานะตลาดกันเลยดีกว่านะ ภาพรวมเนี่ยตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์ยังคงอยู่ที่หน้าของตาราง คือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านน่าจะเห็นแล้วนะ อะไรก็ตามที่จับคู่กับ JPY และ US ดอลลาร์เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเริ่มมีการปรับตัวอ่อนค่าหรือเปล่า คือสาเหตุหลักๆเนี่ยยังไม่มีข่าวนะครับ เป็นเพียงแค่ดัชนีฟิวเจอร์มีการปรับตัวอ่อนค่าลงชั่วขณะ แต่ขณะที่ผมพูดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับฟิวเจอร์ดันดีดกลับขึ้นไปอยู่ที่เดิมแล้วนะครับนักลงทุนก็เลยส่งผลลบต่อในส่วนของตัวสินทรัพย์ปลอดภัย USD CHF JPY เลยคงอยู่ที่ท้ายของตารางครับ ทางด้านของราคาทองคำยังคง sideway นะครับปรับตัวขึ้นลงตลอดทั้งวันเลยนะครับวันนี้เราไปดูในส่วนของตัวข่าวตัวอื่นดีกว่าครับในส่วนของ Bank of America นะครับมีการออกมาคาดการณ์ว่าธนาคารกลางอังกฤษนะครับอังกฤษนะอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือ 0% นะครับในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นนะครับ the only option เลยนะครับมันเป็นแค่ตัวเลือกเดียวเท่านั้นเลยที่ธนาคารกลางอังกฤษจะต้องทำนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นในส่วนของตัวระบบเศรษฐกิจ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และในเรื่องของตัว Brexit ครับผมก็ต้องติดตามกันดูนะครับเพราะจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้คือ BOE หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่ายังไม่ได้มีการพิจารณาว่าจะใช้ตรงนี้นะแต่ก็ศึกษาดูอยู่เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับในส่วนของตัวข่าวอื่นๆนะครับวันนี้ต้องพูดกันตามตรงเลยว่าไม่ค่อยมีข่าวอะไรเท่าไหร่นะครับพี่ๆนักลงทุนครับทางด้านของตลาดที่มีการปรับตัวสูงขึ้นกระผมได้ลองตามหาให้แล้วนะไม่ว่าจะจากใน CNBC หรือ investing.com นะครับก็ยังไม่มีการรายงานถึงสาเหตุก็ผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการปิดกำไรเทขายเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์หรือไม่ก็อาจจะเป็นการปรับฐานของตลาดก็เป็นได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นทาง Investing เนี่ยก็มีการรายงานมานะครับว่าในส่วนของตัวดัชนีต่างๆมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหลังจากที่มีการปรับตัวลดลงในช่วงวันที่ผ่านมาแค่นี้เองครับไม่ได้บอกในเรื่องของตัวเหตุผลอะไรเท่าไหร่นะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวภาคค่ำทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับอย่าลืมนะครับนักลงทุนวันนี้เป็นวันศุกร์ เพราะฉะนั้นนะครับใครจะเทรดคืนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ